สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็ ติดป้ายทะเบียนเนาะเพิ่งได้ป้ายทะเบียนมาใหม่ ทีนี้ ปัญหาก็คือ กรอบทะเบียนนะครับ มันเป็นกรอบเปล่าๆอย่างนี้ ก็เลยต้องไปหา แคปซูลใส่ ป้ายภาษีป้ายภาษีนั่นแหละ ทีนี้ก็เนี่ยครับได้แล้วผมกำลังจะใส่อันนี้คือ กรอบทะเบียนที่แถมมานะครับ แล้วก็ อันนี้ซื้อมาจาก Mr. DIY 59 บาทนะ เนี่ยผมก็ หมุนใส่ตรงนี้ก่อน ล็อกได้นะดีมาก ดีเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวกำลังจะทำให้เสร็จงานครับ นี่ มันก็ ถ้าตาม step ก็คือเอาไอ้ตัวนี้ใส่ตรงนี้ เดี๋ยวผมวางกล้องไว้ตรงนี้แล้วกัน จับ ได้เยอะอ่ะ ปึ๊บ โอ้ย เห็นปะเห็นอยู่นะโอเค ดันเข้าไปนี่ป้ายแถมนะครับแล้วก็ ไปซื้อ DIY มา59 บาทมีของพอดี เลือกเป็นสีเงิน ก็ดูเข้ากับตรงนี้ ครับ โอเค นี่หมุนน็อตเสร็จเรียบร้อยนะก็ ใส่เข้าไป ล็อกล่างก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนะแล้วข้างบน กด ง่ายอยู่นะปุ๊บปุ๊บเลย ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บล็อกแล้วเรียบร้อยครับผม very good <laughs> ตอนแรกหาข้อมูลแบบเยอะมันก็จะมีกรอบทะเบียนแบบมีนี่ด้วยนะ100 กว่าบาทใน Shopee Lazada อย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่อยากซื้อ เปลืองตังค์เนาะเพราะอันนี้ได้แถมมาอยู่แล้วไอ้กรอบเนี่ยได้แถมมาอยู่แล้ว ก็เลยไปซื้อตัวนี้มานะ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับขอบคุณครับ